มากันที่อีกหนึ่งนักเตะนะครับที่มีข่าวคราวว่าอยากจะย้ายทีมนั่นคือเปโดร โรดริเกซนะครับปีกจากสโมสรเชลซีล่าสุดออกมายอมรับนะครับว่าอยากจะกลับไปที่สโมสรเดิมคือบาร์เซโลนานะครับ
Premier League to play.
เปโดร โรดริเกซนะครับแนวรุกทีมชาติสเปนของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีทีมดังของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
Hope many titles here in this team, and
ออกมาเปิดเผยด้วยตัวเองเลยนะครับว่ากำลังเจรจา กับทีม
the big moment right now.
บาร์เซโลนาต้นสังกัดเก่าจาก สเปน
Very difficult for me,
เกี่ยวกับการ กลับไปร่วมถิ่นคัมป์นูอีกครั้งในช่วง
but
ปิดฤดูกาล
thank you for the club, for the supporters, for this
นี้นะครับ หลัง จากที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมเชลซีได้แค่ฤดูกาลเดียว
welcome. Very, very, very happy to be here.
เท่านั้นนะครับเปโด เผยกับ beIN Sports นะครับว่า
Would you have a short message in English for the fans watching this right?
ตนเองหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะ ได้ย้ายกลับไปที่บาร์เซโลนาซึ่งได้คุยเรื่องนี้กับทางโคเซฟมาเรียบาโตเมลประธานของบาร์เซโลนาแล้วนะครับซึ่งตนเองนั้นอยากจะแขวนสตั๊ดกับต้นสังกัดเก่าแต่ก็รู้นะครับว่ายากเพราะว่าแต่ละปีที่ผ่านไปบาร์ซ่ามักจะดึงนักฟุตบอลที่ดีที่สุดมาร่วมทีมนะครับและก็เป็นสโมสรที่มีความทะเยอทะยานสูงมากแต่ว่าตนเองก็ไม่หมดหวังที่จะได้กลับไปร่วมทีมนะครับโดยที่เปโดรวัย
Yeah.
28 ปีกำลังอยู่ช่วยทีมชาติสเปนทำศึกยูโร 2016 ที่ฝรั่งเศสนะครับและย้ายมาร่วมทีมเชลซีด้วยค่าตัว 22 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,100 ล้านบาทเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วแต่ว่าไม่สามารถแจ้งเกิดได้อย่างเต็มตัวนะครับทำให้เจ้าตัวเริ่มไม่มีความสุขจนตกเป็นข่าวอยากจะย้ายกลับมาที่สเปนให้เร็วที่สุดนะครับ คือสไตล์ของการเล่นของสเปโดนั้นอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับสไตล์ฟุตบอลอังกฤษที่เล่นกันหนักเน้นบอลโยนนะครับ